สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฐาน 4 นะคะ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์ระหว่างขั้วแบตเตอรี่ V in และความต่างศักย์ที่ต้องการ V out นะคะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันนี้คือ Project Board ค่ะ Project Board ส่วนอันนี้คือมัลติมิเตอร์ค่ะ ใช้วัดค่า ในฐานที่ 4 นี้นะคะ เราจะใช้หน่วยเป็นโวลต์ค่ะ หน่วยเป็นโวลต์ต่อไป อันนี้คือ R ต้านทานค่ะ R ต้านทาน 2 ตัวนี้คือ R ต้านทาน 330 โวลต์ ส่วนตัวนี้จะเป็น R ต้านทาน 10 กิโลโอห์มค่ะ ใช้ใน 4.2 นะคะ ส่วนอันนี้คือหม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำค่ะ หม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำ โอเค เริ่มกันเลย
อันดับแรกเราก็จิ้มสายบวกก่อน คือจะจิ้มตรงไหนก็ได้
ค่ะ
เราก็จิ้มไปก่อน
อันนี้คือแดงบวกดำลบนะคะ วิธีการจำแดงบวกดำลบ
ทีนี้ตัวอาต้านทานตรงนี้ก็คือมันไม่มีขั้วใช่ไหม เราจะจิ้มตรงไหนก็ได้แต่เราต้องตรงกับสายแดงตรงนี้
ใช่
ตรงในแนวนอน
R ต้านทานในข้อ 4 นะคะ 4.1 จะใช้ R ต้านทาน 2 ตัวค่ะ 330 โวลต์ R ไม่มีขั้วไฟฟ้า
330 โอห์ม
330 โอห์มไม่มีอะไรนะ ไม่มีประจุไฟฟ้า
นี่อันนี้ใช่ไหม
ก็เสียบลงไปเลย
นี่คือตัวแรก R ตัวแรก แล้วก็ R1 ต่อมา
R1 R1 ให้อยู่แถวเดียวกัน
R2 เวลาใส่ R2 เราก็ตรงกับขาตรงนี้ของ R1
ใช่
ใส่ไปเลย แบบนี้
เวลาใส่ R2 ขาของ R2 จะตรงกับขาของ R1 ที่ยื่นออกมานะคะ อยู่ในแถวเดียวกัน
สุดท้ายก็คือขั้วลบขั้วลบก็ต้องตรงกับขาของ R2
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ตรงนี้
ในแถวเดียวกันของ R2
นี่นะ
โอเค
นี่คือรูปแบบแรกของตารางแรกที่เราจะทำ ทีนี้ตารางบอกว่า เขาให้ อันแรกเขาให้ 1.5
ใช้ ไฟที่ 1.5 โวลต์ค่ะ 1.5 โวลต์เสียบตรงนี้เลย 1.5 โวลต์
นี่คือ 1.5 โวลต์
ตรงนี้ค่ะ
โอเค เราก็มาวัดกัน โดยเวลาวัด เราหมุน
มัลติมิเตอร์ไปที่ 20 โวลต์ เพื่อวัดค่าค่ะ
ฝั่งนี้คือหา
ใช่ค่ะ
V
ใช่หา V V ก็คือโวลต์
ฝั่งนี้นะ
ใช่วัดค่า
ทีนี้เวลาเราวัด ก็คือ อันดำเนี่ยก็คืออยู่กับตรงนี้
แดงบวกดำลบ แดงเจอแดง ดำเจอดำนะคะ เวลาวัดค่า
เราวัดที่ขาของ R2
ใช่ค่ะของ R2
เพราะงั้นสีดำจะอยู่ตรงนี้ และสีแดงก็คืออยู่ฝั่งนี้ ในค่าเท่าไหร่
ค่าที่ได้นะคะ คือ 0.75 ค่ะ เราก็มาพลอตลงในตารางนะคะ
เขียนไปเลย 0.75
0.75 โวลต์ 0.75 โวลต์ โอเคต่อไป
ต่อมา
ในโจทย์ให้ใช้ 3 โวลต์ค่ะ ก็เปลี่ยนแปลง ขา
เปลี่ยนตรงนี้
แดง
เวลาที่เปลี่ยนเราปิดก็ได้
ปิดก็ได้ค่ะไม่ปิดก็ได้
แต่ไม่ปิดก็ได้
แต่ว่า
ปิดก็ดี
หม้อแปลงไฟฟ้าโวลต์ต่ำนะคะ ไฟฟ้าไม่สูงเท่าไหร่เราไม่ปิดก็ได้ค่ะ
นี่เป็น 3นะ ทีนี้เราก็วัดเหมือนเดิมเลย ก็วัดที่เดิม
อันเดิม วัดที่เดิมนะคะ
ได้เท่าไหร่
การใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 3 โวลต์นะคะ ค่ามัลติมิเตอร์ที่อ่านออกมาได้ประมาณ 1.45 ค่ะ
ประมาณนี้
โอเค 1.45 โวลต์ ต่อไปตามโจทย์บอกให้ใช้ไฟ 4.5 โวลต์ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆแล้วก็วัดที่เดิม
วัดที่เดิมนะคะการวัดที่เดิม
ได้
ค่ามัลติมิเตอร์อ่านค่าออกมาได้ประมาณ 2.15 นะคะ ก็ใส่ลงไป 2.15 โวลต์
ทีนี้สุดท้ายก็คือที่6
6 โวลต์โจทย์บอกให้ใช้
โวลต์
6 โวลต์
แล้วก็ถอดมาใส่ นี้ วัดเหมือนเดิม ก็คือที่ R2 เหมือนเดิม
นี่ค่ะค่าที่ได้ ประมาณ 2.97
เจ้า
93 988 อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ค่ามันจะไม่นิ่งนะคะค่าไม่นิ่ง
บางทีมันไม่นิ่งเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะดูให้อะไร
ประมาณ 3.3 ค่ะ เราจะตีประมาณอยู่ที่ 3 แล้วกันนะ 3 โวลต์
3แล้วกัน
3.00 โวลต์ 3.0 โวลต์ นั่นแหละ แล้ว
โอเคทีนี้เรามาพอดกราฟใส่
การพอตกราฟนะคะ
เอาใหม่
โอเคค่ะ ต่อไปเราจะพอตกราฟนะคะของข้อ 4.1 ค่ะ จากที่เราหาค่ามาเมื่อกี้นะคะ ใช้ความต่างศักย์ไฟฟ้า V in นะคะ 1.5 โวลต์นะคะ เราได้ศักย์ไฟฟ้าความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ต้องการนะคะ 0.75 แล้วก็มาพอตกราฟนะคะ 0.75 ก็ใช้ไฟ 1.5 โวลต์ 0.75 ก็ประมาณนี้ ต่อไปไฟ 3 โวลต์นะคะ เราได้ความต่างศักย์ 1.45 โวลต์ 1.45 ก็ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไป ไฟ 4.5 โวลต์นะคะ เราได้ความต่างศักย์ที่ต้องการนะคะ 2.15 ก็ลากขึ้นไป ประมาณนี้ค่ะ แต่ที่จริงถ้าเกิดว่าทำจริงๆ ก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไปก็ไฟ 6 โวลต์ค่ะ ค่ามัลติมิเตอร์ที่อ่านได้ก็ประมาณ 3 โวลต์ 3 โวลต์ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค กราฟที่ได้นะคะ จะเป็นกราฟเส้นตรงค่ะ เลย โอเค นี่คือข้อ 4.1 โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 4.2 นะคะ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์ระหว่างขั้วแบตเตอรี่ V in และความต่างศักย์ที่ต้องการ V out นะคะ ก็เราจะใช้เหมือนเดิมนะคะตาม 4.1 นะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่ม R ต้านทานนะคะ 10 กิโลโอห์มลงไปนะคะ ไปคร่อมที่ R2 อันนี้คือ R ต้านทาน 1 R ต้านทาน 2 ค่ะ เราจะใช้ R ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือ R ต้านทาน 10 กิโลโอห์มนะคะ ไปคร่อมที่ R2
แบบนี้
โอเค แล้วก็ตามโจทย์บอกเลยนะคะว่าเขาจะให้ใช้ความต่างศักย์ V in นะคะ ข้อ 1 เขาให้ใช้ 1.5 โวลต์นะคะ 1.5 โวลต์ตัวนี้ค่ะ โอเค
เราก็วัดเหมือนเดิม แต่วัดที่ตัวที่3อันนี้ไป
อันนี้มัลติมิเตอร์ โอเค ค่าที่ได้นะคะประมาณ 0.74 นะคะ เราจะตีค่าให้เป็น 0.75 ไปเลยนะคะ มันจะได้ลงตัว การใช้ความต่างศักย์ V in ใช้ 1.5 โวลต์นะคะ มัลติมิเตอร์อ่านค่าออกมาได้ประมาณ 0.75 โวลต์ค่ะ ต่อไปเราจะใช้ 3 โวลต์ค่ะ ไปเปลี่ยนที่หม้อแปลงโวลต์ต่ำนะคะ ก็วัดที่เดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ แดงบวกดำลบค่ะ คนละฝ่ายกัน ค่าที่ได้นะคะ 1.43 ค่ะ มันจะไม่ค่อยนิ่งนะคะ มันก็ต้อง ประมาณนี้ค่ะ
1.43
เราจะตีค่าเป็น 1.45 ไปเลยนะคะ 1.45 โวลต์ ต่อไปเราจะใช้ 4.5 โวลต์ตามที่โจทย์สั่งค่ะ ก็วัดที่ R3 เหมือนเดิมนะคะ ค่าที่ได้ค่ะ 2.10 หรือ 11 นะคะ เราจะเอาที่
10
10 2.10 โวลต์
ต่อมาก็
ใช้ไฟ 6 โวลต์ค่ะ ตามโจทย์สั่ง แล้วก็วัดความต่างศักย์ที่ต้องการ V out นะคะ ที่ R3 เหมือนเดิม ค่าที่ได้ประมาณ 2.9899 นะคะ เราจะตีเป็น 3 โวลต์ไปเลยนะคะ ก็เป็น 3 โวลต์ ต่อไปจะเป็นการพลอตกราฟนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการพลอตกราฟนะคะ ของข้อ 4.2 ค่ะ จากความต่างศักย์ที่เราได้มานะคะ 1.5 โวลต์ เราได้ความต่างศักย์นะคะ 0.75 โวลต์ แล้วก็มากะระยะประมาณ 0.75 ประมาณนี้นะคะ ต่อไปใช้ไฟฟ้า 3 โวลต์นะคะ ค่ามัลติมิเตอร์ที่มันอ่านออกมาได้ 1.45 ค่ะ 1.45 ก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปใช้ไฟ 4.5 โวลต์นะคะ ได้ 2.10 ค่ะ 2.10 ประมาณนี้ก็แล้วกัน ใช้ไม้บรรทัด ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปการใช้ไฟ 6 โวลต์นะคะ เราได้ความต่างศักย์นะคะ 3 โวลต์ค่ะ ก็ลากขึ้นไปเลย 3 โวลต์ 3 โวลต์ โอเค กราฟที่ได้นะคะจะเป็นกราฟเส้นตรง แบบนี้ค่ะ
ไปแม่ไป
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปผลการทดลองนะคะ
ไป เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันดัง
จะสังเกตได้ว่า V in และ V out นะคะ จะแปรผันตามกันค่ะ เมื่อ V in เพิ่มขึ้นนะคะ V out ก็เพิ่มตามนะคะ เป็นการแปรผันตรงแปรผันตามกันค่ะ ตามสูตรเลยที่ว่าสูตร V out เท่ากับ R 3ส่วนด้วย R 1บวก R 2แล้วก็คูณด้วย V in ค่ะ โอเค